กลับไปที่ HR Auto Review ยูอาร์อัลติเมทเดสติเนชันสำหรับมอสต์เอ็กซ์ไซติงอินเด็บและน่าตื่นเต้นอัตโนมอติฟคอนเทนต์ถ้าคุณผู้ชื่นชอบเกี่ยวกับความเร็วฟิสิกส์เอนจิเนียริ่งและคุณค่าสำหรับเงินทุนที่คุณมีคุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องวันนี้เมื่อได้ร่วงลงสู่ชื่อเสียงที่มีชื่อเสียงในโลกของรถสปอร์ตคาร์ชื่อเสียงที่นำมาซึ่งพลังงานที่น่าทึ่งการออกแบบที่น่าประทับใจและลักษณะของ DNA This is our full review of the 2025 Nissan Z Nismo. The beast u a h yet to redefine Japanese performance. Let's get straight into it. The Nissan Z l a g e needs no introduction. It's iconic from the 240Z to the 370Z. Every generation has carried the spirit of driving purity. But the 2025 Z Nismo design is N just a continuation. อิทส you ์เอสเตเตเมนต์ฟรอมเดลโมเมนต์ยูเซ็ดยูไอออนเดลนิดโมอิทคอมมานด์แอทเทนชั่นเดลนิดโมวาริเอนออฟเดนิสสันแซดไอเอสเอ็นอับเอาท์ซับเทนตีอิทส์อับเอาท์พรีเซนต์เดลฟรอนต์ฟาเซียอิทส์มอลล์แอคเรสซีฟแดนเดลสแตนดาร์ดแซดวิดเอชาร์ปแอโรดินามิกเอสพลิเตอร์เรดฟินกริลโอเพนนิ่งฟอร์อินทูสคูลิ่งแอนดอสเซ็นเจอร์เรดนิดโมเอ็กเซนดัสกรีมเพอร์ฟอร์แมนส์แอโรดินามิกเพลเอฮาร์โรเฮียเอเวอรี่ไล Every curve is designed to reduce drag and increase downforce, giving you an advantage you on the street or tearing up a track. The hood gets a more sculpted design, and the f e n d e r are slightly wider to accommodate larger performance tire. At the rear, a bold tail spoiler, quad exhaust t i p and a revised diffuser not only enhance look but also improve airflow management. The 2025 s e n i m o is all about form meeting function. It looks mean because it is under the hood you get a finely t u n e version of Nissan 3.0-liter twin-turbocharged V6 engine. But n i t m o d i d m e a n stop at just power f i g u r e It's about response, consistency, and feel. The Z n i t m o p r o d u c e 420 horsepower and of torque. t h a s an upgrade from the base model. But more importantly, it's the way the power is delivered that's addictive. The t r o t t l e mapping is sharper. เทอร์โบแล็กอีสต์เรดี้และเดอะเอ็กซ์เฮาส์โน้ตพิโอเมคานิคอลซิมโฟนีพาวเวอร์อีสต์ส่งไปที่เรลวิวเวอร์เอ่ก้าวสปีดอัตโนมัติทรานสเลชันและก่อนที่คุณจะกระโดดอัตโนมัติโน้ตดีส์ดีส์ไอเอสเอ็นยูเอเวอร์เรจจีอาร์บ็อกนิสสันรีทูนอีกด้วยฟาสเตอร์ชิฟต์แอคเรสซีฟดาวชิฟต์และเอลอนคอนโทรลซิสเต็มดัดโรเก็ตเดอร์ซัดนิสโม่ฟรอมศูนย์ถึงหกสิบอินเอราว์สี่จุดหนึ่งวินาทีอีส์โน้ตจะฟาดอีส์แอมเกจิง บัสเอทรูนิทโมอีส์โมเดลจัตส์เฟรดไลท์สปีดเดอร์ชัตซิสเฮสบีนสติฟเฟตสูสเซพชันรีทูลวิดสติฟเฟอร์สปริงดัมเปอร์และสวีบาร์และอิดฟีเจอร์เบสโฟบดันล็อปเอสพีสปอร์ตแมกไก่รับเหตุเอราวัยไวสิบเก้าอิ้นเรฟอร์ดวีลเดอร์รีโซลคอเนอริงพรีเซชันเดทฟีลไลท์อีส์ออนเรลเดอร์แซทนิทโมแดนส์ผ่านเดอร์ทีวีเอสตีวิดทอยส์แอนด์คอนฟิดเอนท์ยูฟีลคอนเนคเต็ด alive breaking เฮสอัลส์โซ่ซีนอิมโพรเมนต์ลาก เอ็นฮันด์คาลิเปอร์แอนด์เบเตอร์ฮีตดิสซิเพชันนิวฮิวแคนเบรกฮาร์เดอร์เลเทอร์แอนด์วิดมอร์คอนฟิดเอนซ์แล็บอัปเตอร์แล็บนาวเลสสเต็ปอินไซด์เดอะแคบินออฟเดอะซัดนิสโมอีสเอสเต็ปอเวอร์เดอะสแตนดาร์ดโมเดลนิสสันฟ็อกคิลส์ออนเอบริเวอร์เซนทริกเลเยอร์วิดเพอร์ฟอร์แมนซ์ฟ็อกคิลส์อัปเกรดวิดเอาคุมเพอร์มิชชิงคอม포ร์ตยูพรีเทดวิดเอาแกรนตาร่าทรีเมดทรีคาร์โรบักเก็ตซีแบดน็อตโอลีลุคสตันดิ้งบาร์ท์พรีวายอัลสตัน The Nismo-specific steering wheel is wrapped in l a t e r and Alcantara with a red 12 o'clock marker. Behind it, you have digital instrumentation with n i s m o t e a m g r a p h i c and performance redouts, everything from G-force meter to turbo boost level. Soft Cut touch material, carbon f i b e r a c c e n t and red contrast stitching throughout the cabin give it a premium yet athletic vibe. It's aggressive yet refined. On the tech front. ยูเกตแอนด์แปดอินทัชสกรีนวิดนิสซันส์เลตทส์อินโฟเทนเมนต์สิสเต็มอิทส์อินตูอิทีด์รีส ponsive แอนด์สปอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้แทสเอพรีเมียมบลูสซาวสิสเต็มบัดเลสบีโฮเนสยูพรอแบบลีบีลิสเซนนิงทูเดเทอร์วิงเทอร์โบวีหกโมเดลเอนนี่เพลย์ลิสต์แทสเออสสวีทออฟด์ไดรเวอร์แอซิสฟีเจอร์ไลท์อัดดัปตีฟครูซคอนโทรลไบร์สปอร์ตมอนิทอเริงแอนด์เรียร์ครอสทราฟฟิคอะเรสท เว้นอ IS ิทธิคำทูลักชัวรี่นิสสันแฮสต์รักเอบาลานเดอร์แซนิสโมไอเอสเอ็นอับเอาต์ปั๊มเปริงยูวิดอันเซอร์รี่เทคออลอันตรายเซอร์ไพรส์อิสอับเอาต์กิ้งวิวว่าต์ยูนีทูฟิลในคอนโทรลอิสเอเพอร์ฟอร์แมนซ์ค่าฟอร์เพริสทูสติลวอนครีเจอร์คอม포ต์นาวเลสทอลไครเอ็ดวารูเดอร์สองพันยี่สิบห้านิสสันแซนิสโมสตาร์ทแอทราวหกหมื่นสี่พันดอลลาร์อันไวทัสเอนเทเบิลสเต็ปอัพฟรอมเดอร์เบซ่าด์ว่าต์ยูเก็ตติ้งเฮียอิส แบ็กเรดดี like ้ฮาร์ดแวร์แอนด์เอ็กซ์ตร้าชิวิตี้อิทคอมพิวต์วิดคาร์ไลท์เดอะโตโยต้าจีอาสุปราฟอร์ดมาสเตนดักฮอสแอนด์อีเวนต์อันเดอร์คัตซัมยุโรเปียนไรเวลไลท์เดอะบีเอ็มดับเบิลยูเอ็มสองสี่สิบไออออดี้ทีทีอาร์เอสบัสเดลิเวอร์เออูนิควิลล์ออลอะนาล็อกมิดดิจิตอลไดรฟ์วิ่งฟิลด์แอนด์เลส not forget this is a nismo that bus carry racing heritage factory performance and year of motorsport development You're not just buying a fast car. You're buying into a legacy, in a world where many s p o r t cars are going hybrid or electric. The 2025 Nissan Z Nismo stands proudly as a celebration of the internal combustion engine. It's emotional. It's tactile. It's real. To wrap it up, if y o u a driving enthusiast looking for something w i t h i r a r a t e excitement, and a true connection between man and machine. The Nissan Z Nismo is one of the last of its kind. It's aggressive when you want it to be, composed when you need it to be, and already t o p u t a smile on your face. So, what do you think of the new 2 0 2 5 Z Nismo? Is it the last great Japanese combustion power s p o r t car? Let us know in the comments. Don't forget to like this video if you enjoy the ride. Subscribe for more in-depth r e v i e w like this. and hit that bell icon so you never miss a n update this is HR auto review and we'll see you in the next r i d e